มาดูข่าวนี้ มีงานใหม่อยากจะมานำเสนอกัน เพราะมีคุณลุงท่านหนึ่งนะครับเขาสร้างรายได้จากอาชีพใหม่ของเขา หลายล้านเลยนะ
เหรอ
อาชีพคือนักล่ารางวัลกับคนทำผิดกฎหมายครับ
อ้าว
นี่ เป็นภาพนะ คุณลุงวัยเกษียณท่านหนึ่ง ใช้เวลาว่างนะเธอ
ค่ะ
เนี่ยจับผิดคนที่ทำผิดกฎจราจร
ครับ
ว่างๆก็เนี่ยไปไปจับผิดดีกว่า
แล้ว เขามีทุกวันแน่ๆ
ถูก
เออ
มีทุกวันแน่ๆ
อ่าเขาบอกว่าสร้างรายได้ให้ตัวเองนับล้านบาทเลยนะ
อุ้ยเป็นล้านเลยเหรอ
อุ๊ย เหรอ
จริงๆ ทีมข่าวของเรานี่ครับลงพื้นที่ไปคุยกับลุงเลย ลุงก็พาทีมข่าวนะ
ค่ะ
ไปสำรวจถนนเส้นเพชรเกษมย่านภาษีเจริญนี่พาทีมข่าวไปเลย
ค่ะ
ไปเส้นทางที่ไปจับผิดเลย
ค่ะ
บอกว่านี่แหละไอ้หนุ่มที่ทำงานของลุงเอง <laughs> ลุงเล่าให้ฟังบอกว่าแต่ละวันนะ ลุงจะนั่งรถประจำทาง นั่งเสร็จเด็กก็นั่งตามถนนเส้นเพชรเกษมไปเรื่อย ก็ถ่ายรูปคนทำผิดกฎหมาย
ฮะ
ถ่ายให้เห็นป้ายทะเบียนด้วยนะ
อา
นี่ ส่งไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็รอรับเงินรางวัล ลุงบอกว่าปีที่ผ่านมา ส่งเรื่องไปให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดี กี่คดีรู้ไหมคุณผู้
เท่า
กี่
ชม
ไหร่
คดี
สามร้อยคดี
โอ้โฮ คุณลุง คุณลุงขยันมากเลยอะ
สุดสุดสุด
ขณะที่ทีมข่าวกำลังยืนคุยกับลุงอยู่นะครับ นี่ปรากฏมีมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ทำผิดกฎจราจรเป็นจำนวนมากเลย
ยังไง อ่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์วิ่งบนทางเท้า
า
รถยนต์จอดขวางทางเท้า ลุงก็พยายามชี้ให้ดูว่านี่ไงเห็นไหมคนทำผิดทุกวันแหละวันละหลายๆเคส
เออ ค่ะ
ลุงบอกว่าถ้าถ่ายรูปไปส่งถ่ายรูปไปส่งตำรวจนะจะได้เงินรางวัลเนี่ยประมาณ สามหมื่น ลุงบอกรถคันไหนทำผิดซ้ำๆโทษปรับมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับ
อืม
อ๋อ
วิธีการของลุง
ทำยังไงคะคุณลุง
ทำแบบนี้จ้ะ
เผื่อว่าง ๆ จะทำตาม
ลุงจะใช้กล้องแอบถ่ายคุณภาพสูง
โอ้
<laughs>
ถือกำเอาไว้ในมือ
คะ
ครับครั่บ
แล้วพอเห็นคนทำผิดปุ๊บลุงกดเลย
อ่
กดถ่าย
ลุงกดแบบนี้เลย
า
โอ้โฮ
อ่า
ไม่ใช่การยกกล้องขึ้นมาถ่ายนะจ๊ะแต่เป็นการกำอยู่ในมือจ้ะ
ค่ะ
อืม
หลังจากถ่ายเสร็จปุ๊บรูปจะถูกส่งเข้ามาที่โทรศัพท์มือถืออัตโนมัติ
ครับ
ค่ะ
จากนั้นลุงก็จะปริ้นภาพจากเครื่องปริ้นขนาดพกพา
อุ๊ย มีเครื่องพรินต์ในรถเลย
อ่า
ลุงมีเครื่องปริ้นพกพาไป
อ๋อนี่ไง ๆ เครื่องพรินต์เขา
เลิศ
ใช่เนี่ยเล็กๆเนี่ยเธอ
ค่ะ
ลุงมีเครื่องปริ้นพกพาไป
<laughs>
ปริ้นเสร็จปุ๊บลุงก็เอาให้ตำรวจนี่ไงทีมข่าวบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ลุง
ภาพชัดมากเลยนะครับ เห็นทะเบียนชัดมากเลยนะครับคุณลุง
คะ
บาง่เคสเห็นหน้าคนขับชัดเลยครับคุณลุงพอได้ภาพแล้วลุงไปไหน
ค่ะ <chuckles>
ไปโรงพัก โรงพักไหนก็ได้ไม่ได้นะต้องไปโรงพักในพื้นที่นั้น
เหรอ? อ๋อ
โอ้โห
ๆเหตุเกิดตรงนี้
ว่า ต้องไปโรงพักนั้น
ต้องไปพื้นที่นี้
คุณลุงทำการบ้านดีมากอ่ะ
อืม ดีมากเลยอะ <chuckles>
ลุงทำการบ้าน
ดีมากอ่ะ
เหตุเกิดภาษีเจริญลุงไปโรงพักภาษีเจริญ
ค่ะ <chuckles>
ไปนะเพราะถ้าไปโรงพักอื่นจะบอกว่าให้ไปอีก
ใช่
ให้ไปในพื้นที่อ่า
อีกสอนอหนึ่ง
เออ
นำหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีข้อหาผิดพรบรักษาความสะอาดปีสามห้ามีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทพอแจ้งความเสร็จปุ๊บตำรวจจะออกเรียกให้ผู้ที่กระทำผิดมาเสียค่าปรับเมื่อจบเรื่องแล้วตำรวจจะโทรให้ลุงมารับเงินซึ่งมันเคยมีกฎหมายได้ออกมาแล้วล่ะจำได้ไหมว่าถ้าเกิดมีคนถ่ายภาพได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จะให้เงินครึ่งหนึ่งเงินรางวัลครึ่งหนึ่งของค่าปรับ
อืม ของค่าปรับ อา
อ๋อ
ค่าปรับห้าพัน ลุงได้ สองพันห้าร้อย
โอ
อุ๊ยเยอะนะ
้ ต
เธอ
โอ้เป็นอาชีพที่ดีอ่ะ
าย ๆๆ ๆฮะ
เอาง่ายๆถ้าปรับห้าร้อยก็ได้สองร้อยห้าสิบ
ใช
ครับ
่
วันหนึ่งทำสี่คัน หนึ่งพัน เดือนหนึ่งไม่ต้องทำทุกวันนะ
อา
เออ
ทำยี่สิบวันพอ
ค่ะ
สองหมื่นนะ
อ๋อ
หยุดแค่เสาร์อาทิตย์เนาะเสาร์อาทิตย์หยุดเนาะดูแค่จันทร์ถึงศุกร์พอ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เออเดือนหนึ่งก็ยี่สิบสองวันแล้วนะ
ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นเงินเป็นชั้นได้เงินเยอะขนาดเนี้ยเสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุด
<laughs> ตะเวนตะเวน
ฉันก็ออกไปกินข้าวของฉันเจอฉันก็ถ่าย
ก็ทำทุกวัน
เออ
อืม
น่ะได้แหละ จริง ๆ อะ
ลุงบอกว่าไม่เคยกลัวคนที่ถูกแจ้งความย้อนกลับมาแก้แค้นหรอกนะ
จริง
อืม
บอกว่าอะไรรู้ป่ะ
อืม
อยากให้สังคมเราอะมีคนทำแบบลุงแบบนี้ เยอะๆบ้านเมืองมันจะได้เรียบร้อยสักทีไป
เออก็จริง
เออเจต
ใช่จริง
ฟังเสียงลุงครับ
นาดีอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ตอนนี้ที่เราทำคือ
เงินเป็นหลัก อยากจะเชิญชวนด้วยประชาชนทุกคนออกมาเลย พบเห็นการกระทำความผิด ถ่ายภาพแล้วไปให้เบาะแสแจ้งความกับพนักงานสอบสวน เพื่อเงินรางวัล ถูกไหมครับ
ตอนนั้นที่เห็นบอกเป็นพลเมืองดี
พลเมืองดีก็ผมก็เป็นพลเมืองดี แต่ตอนนี้เงินรางวัลเมื่อได้มาแล้ว ผลพลอยได้ก็คือบ้านเมืองมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย
คุณลุงบอกนะครับบอกว่าเนี่ยก็ทำมาเนี่ยสี่ปีแล้ว รวมๆที่ทำคดีมาทั้งหมดอ่ะเก้าร้อยแปดสิบคดี
โอ้โห
ในหกสิบสถานีตำรวจ
อืม
ได้รางวัลมาแล้วกว่าล้านบาท
โอ้ลดมากเลยคุณลุง
คุณลุงยืนยันนั่งยันนอนยัน
ค่ะ
จะทำหน้าที่นี้ต่อไปเพราะถ้าเพิกเฉยประเทศชาติจะยิ่งเสื่อมโทรมและในทางกลับกันเจ้าของรถควรหยุดทำผิดกฎหมายบ้าน
ค่ะ อืม
อืม
เมืองสักทีได้แล้วนะเพราะการกระทำความผิดแต่ละอย่างลุงบอกว่าอะไรรู้มะ
อืม ค่ะ
มันมีราคาของมันนะเอ
โอ้โหคำคมคำคม
อ ขอเสียงปรบมือให้ลุงครับ
ปรบมือ
ครับ
แฉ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 ข่าวเช้า มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.